มาทำอะไรได้ถ้ากูเก็บอาวุธกันอะมึงจะทำอะไรกูได้ใช่ไหม
จริง
ถ้าเก็บอาวุธเข้าตู้ทำอะไรได้อะ
ก็ไปก็มันไม่เป็นทางการอยู่แล้วถูกปะล่ะ
เออ ไม่ผิดอยู่แล้ว
ก็อุ้มมันมือเปล่าอ่ะอุ้มไปสบายชิว
เออ อุ้มไปทั้งวันทั้งคืนอะ อุ้มใหม่ก็มาใหม่อะเหมือนพวกซอมบี้อะไม่มีวันตายอะ
แล้วอุ้มจะเอ๋อหรือเปล่าก่อน
โอ้โห แรงเกิน จะเห็น UF ไหมครับเห็น UF ไหม เห็น UF ไหมครับ
อะไรอะไรนะครับ
เห็น UF ไหมครับ
UF ไม่เห็นเลยครับ
ไปไหนครับเขาไปไหนอะไปมุดหัวอยู่ไหนครับพวกกระจอก
อ๋อไม่รู้เลยครับ
ไปไหนแล้ว เอาดีไม่รู้เลยครับ
ใช่ใช่ครับ
ฝากบอกหน่อยครับว่า สี่กุมารอะหารกล้า ไล่ล่าค่า UF อะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวบอกให้ครับ
ครับ ขอบใจมาก
ขอแบบบอกแบบโผล่หัวนะครับ
ค่ะ
เออ
ห่างๆไม่เอานะครับ
เออเอาแบบหัว
ได้
ขอแบบ
หัวนะ
ได้ได้โอ
โผล่หัวโผล่หัวเลย
พวกปลายแถวไม่เอานะปลายแถวอะ
เคครับโอเคครับ
พวกห่างเครื่องไม่ค่อยเอาครับเสียงดังอย่างเดียว
โอเคครับ
<laughs> สี่กุมารหารกล้าเอีย ต้องลองให้วิลลี่ตีบูสักดีทีนะเอาให้มันมีฉลามมาแบบไล่ไล่แทงอะ
รอ รอมาได้นะ
ตัวหาจัวแป๊บนึง เดือนหนึ่งครับ ได้ทั้งวันอะผมได้ทุกวันอะแล้วไงผมเล่นได้เป็นเดือนอะ อย่าประสาทแดกก่อนแล้วกันไอ้สัตว์พวกมึงอะ บอกให้อย่าประสาทแดกก่อนแล้วกัน เหมือนรู้อนาคตอะไรวะคุณผู้ชม จะ spoil อะไรผมเนี่ย มีใครขายคิตตันไหมครับแบบอย่างละ15สีละ15มีไหม
คิดอะไรพี่
ทุกสีเลยครับสีละ15ยกเว้น Legendary
เดี๋ยวนะครับขอดูก่อน
ให้ rate ดีครับให้ rate ดี
นี่ถ้ามีขายตอนนี้นี่นาทีทองนะครับเนี่ยแบบว่า
หนูมีแค่บอลกับฟีเวอร์เองอะพี่
ไป
มีเท่าไหร่มีอย่างละเท่าไหร่ อย่างละ15ไหม
อ่า มีฟีเวอร์10อะครับแล้วก็บอลเยอะอยู่
อืมแป๊บนึงนะผมดู
ผมมีโก10อะ
เอาไปเลยก็ได้พี่ไม่เป็นไร
667ครับ กิฟมี่กิฟมี่
เอาโกไหมพี่
เอาครับผมหนุ่มๆ
เลขอะไรนะพี่
อะไรนะครับพี่
667ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เลข 601 ครับ
เอ้ยพี่โทษ
เท่าไหร่เอา3,000เหรอใช่ปะ
ใช่พี่ได้เอา3,000ก็ได้
เลขอะไรเลขอะไร
601ครับ
30,000นะ
ใช่พี่30,000
เฮ้ย ขอบคุณครับผม
ครับ
เอ้ยแล้วเขาให้เอ้ยเฮียเขาให้เร็วว่ะใจดีจังวะผู้หญิงอะเฮียนั่นหิวเงินเกิน
ใจดีจัด
ไอตัวนั้นหิวเงินเกินผู้ชายโหแม่ง ไปด่าเขาอีกเนาะ เขาอุตส่าห์ให้เฮียไปด่าเขาอีกเนาะ
ปล่อยให้แพทปล้นมานะโดนซวกไส้นะบอกเนี่ย
เออ ชาโคร100นะคิวตัวไหนมีแล้วเหล็กมีแล้วในตัว ขอบคุณครับผู้หญิงใจดีมากเลย ขอให้เจริญเจริญนะครับชีวิตอะ
ครับไม่เป็นไรครับ
คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ ชื่อไมลินครับไมลิน
ผมจะได้ไปเวลาไปวัดผมจะได้เขียนการ์ดอวยพรถูกครับแบบเขียนต้นโพเงินโพทองอะครับแบบให้รวยรวยวันรวยคืนนะครับอย่างเงี้ย
โอ้ย ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เอ้ยลองเก็บวุฒิเข้าตู้กันได้ปะ
เลยเหรอเราเก็บเลยเหรอ
ไม่ได้วะทำไมเขาถึงไม่ให้เก็บอะไม่อยากให้หายเลยเหรอ โอ้เลิกเล่นดีกว่า
เอออะไรดิ
ตรงนี้มีใครรับกล่องเตรียมอาวุธไหมคะ
เลิกเล่นดีกว่า ผมไม่ได้รับครับ
ไม่แต่มันก็ต้องเก็บได้อยู่ดีป่ะอาวุธอะ
ใช่ใช่มันต้องเก็บได้แล้วเอ้ย วิดวิว
ฮัลโหลว่าไงฮะเห็นโทรมา เห็นเราทักมาไง
<coughs>
ซื้ออะไรหรือเปล่าฮะ
ซื้อครับ
ซื้ออะไรฮะมีกล่องตีขายคลิป
ซื้อ
สมัครแล้ว
ซื้อ
ตัวไหนด้วย
นะตัวฮักฮักเนออแจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
คริสตัลโกเอ้ยคริสตัลซิลเวอร์ห้าอันได้ไหม
อันนั้นขายไม่ได้ฮะต้องใช้
โอ้ห้านี้ผมขาดห้าเนี่ย
อันละกี่บาทคะ
อันละ1,500ครับ
โอ้มันถูกไปไหม
โก3,000ครับ
โอเคโอเคกี่อันนะคะ
เอาห้านะครับเดี๋ยวผมลองนี้นะครับ
อันไหนนะคะคิตตันอะไรนะซิลเวอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ แม่สาว สวย
ผู้หญิงเมืองนี้มีแต่คนรวยๆนะเนี่ย
ใช่ส่วนใหญ่ผู้หญิงมีแต่คนรวยๆตอนที่เนี้ย ดูแบบดูทวิตเตอร์แบบสีชมพูอะ4,000ละ
อืม แมงดาแมนอะต้องเข้าอ่ะ
ใช่ ต้องหาหลอกผู้หญิงมาเอ้ยอ้าวไม่
รับแค่ห้าอันเองเหรอคะเพิ่งเห็นว่ามี400อัน
วะ
โอ้
เอาหมดเลยไหมคะ
อะไรนะครับ หูไม่ค่อยได้ยินเลยขออีกทีได้ไหม
รับ400อันเลยไหมคะเพิ่งเห็นว่ามี400อัน
เอามาห้าอันดีกว่าครับ
ไอเดียอะไรคะ
ห้าแถมห้าไหมครับห้าแถมห้าไหม
เออ
แถมเยอะไปไหมคะนั่นอะ
ของเยอะนี่
เอามีตั้ง400เนี่ยผมเท่ากับเสีย10อันเองนะครับเนี่ยก็จะ390เอง
ใช่ เออ
ห้าแถมห้าได้ไหมครับ
เออ หรือว่าไม่รวยจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ฮะ
โหพี่ขับเฟอร์รารี่นะครับพี่
ไม่ <laughs> ไม่ได้อวดรวยค่ะแต่หมายถึงว่ามันมีเหลือเยอะคุณจะอุดหนุนไหมล่ะ
เลข 667ครับ667เก็บตังค์ที่ UF นะครับ บอกว่ามีคนฝากมาเก็บ
อ้าว
เพราะเขาฝากผมมาซื้อครับ
เฮ้ย เราไม่เอาค่ะคุณเราไม่ค่ะเราไม่กล้า
บอกว่า อัน นี้พี่สาวแก๊งอะไรครับเนี่ย พี่สาวแก๊งอะไรครับเนี่ย
เอาสตาร์บายนมผงค่ะ
นี
อ๋อบอกฝา
ไม่แต่คือไม่กล้าไป
่
กบอก
ทวงกับเขาอะขอเลยได้ไหมคะขอตังค์เลยได้ไหม
เอางี้ครับเอางี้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 นะครับ
คุณไปกับเราได้ไหมอะ
ไปบอก UF ว่าแก๊งนมอัดเม็ดฝากมาครับ
ใช่ นมอัดเม็ดอะ ของโครงการหลวงอะ
แกงนมอัดเม็ดของ
จริงครับ
ใช่
โครงการหลวงฝาก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาเก็บตังค์
ครับ
ใช่
จิตดาครับจิตดา
ใช่
ไอจิตดา
จิตตา
ครับไปเก็บได้เลย
โครงการ นมอัดเม็ดจิตรลดาครับสวนจิตรลดา เอาง่าย
อุ้ยคุณไม่เอาอะไปด้วยกันได้ไหมถ้างั้นน่ะ
อ้าวก็โครงการนมอัดเม็ดเนี่ยแก๊งผมนมอัดเม็ด คุณนมผงผมก็นมอัดเม็ดนี่ไง ก็ไปเก็บตังค์ที่เขาสิ
เราไปด้วยกันไม่ได้เหรอคะเนี่ยเอาคนนี้ไปก็ คนเนี้ย ได้ไหมได้ไหมไม่อยากไปคนเดียวอะค่ะกลัว
กลัวอะไรครับบนมีแต่ไม่มี
โอ
ไม่ไปค้นเดียวได้
อะไรนะครับ
กลัวอะไรกลัวอะไรแก๊งมีแต่พวกโกโลโกโส
ไหมล่ะ
ฮี่
เขาแล้วเขารู้จักพวกพี่ไหมคะเนี่ยถ้าเกิดหนูไปบอกแล้วเขาแบบ
รู้จักครับ รู้จัก
อ่ะ
ไม่จ่ายทำไงอะ
ดีเลย
เรียกผมหว่องชิงช้อง นี่เจอผม
อะไรนะคะ
<laughs> หว่องชิงช้องครับผม
ชื่ออะไรนะ
จำได้ไหมครับว่าผมอยู่แก๊งอะไรกัน
มันเม็ดละเท่าไหร่นะไอ้นั่นอะ
เมละ2,000ครับ
คุณมาเก็บ UF คุณเก็บเม็ดละ 3,000เลยก็ได้ครับ
โอเคฮะ หนู ไม่ไปเก็บก็ได้หนูให้เลยเอาไปเลย
โอ้
เอา
ขี้ขลาดจังวะอยู่แก๊งได้ไงเนี่ย
ซื้อของขายนะครับเนี่ยอันนี้ของซื้อของขายนะไม่รับ
โอ้คุณไม่ไปด้วยกันน่ะไปแอบดูเฉยๆก็ได้ คือมันต้องมีบุคคลยืนยันว่าพวกคุณอ่ะซื้อไม่งั้นเดี๋ยวเราตามหาพวกคุณไม่เจอแล้วเขาไม่จ่ายทำไงอ่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้เซลฟี่เซลฟี่แล้วเก็บรูปไว้ครับเซลฟี่แล้วเก็บรูปไว้ไป
อ่ะอ่าอ่าอ่า
อ่ะเซลฟี่นะผมยื้อให้อ่ะเซลฟี่แล้วเก็บรูปไว้โอ้พวกผมนี่แหละ
อ่ะอ่ะก็ได้
วันสตาร์นมอัดเม็ดนะครับ
ใช่ วันดาวครับเรียกผมว่าวันดาวนมอัดเม็ดเอาง่ายๆวันดาวอะ
วันดาวนมอัดเม็ด
ใช่ครับ
นะครับ
แกงนมอัดเม็ด ขอพิมพ์ชื่อแป๊บนึงนะคะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เห็นไหมเห็นสองคนไหม
แล้วเราต้องเก็บกับใครเป็นพิเศษไหมคะต้องเป็นคนเชื่อหน่อยไหม
ได้ทุกคนครับได้ทุกตัวครับได้ทุกตัวเลย
แล้วทำไมพี่ไปเรียกเขาว่าตัว
อ๋อปะครับใช้ศัพท์พินาพินิจนะครับเรียกว่าคนนะครับ
โทษทีครับ
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
พอดีว่าเพิ่งออกมาจากโรงเอ้ยเพิ่งออกมาจากข้างในครับ
ฮะ อ๋อ โอเคฮะก็บอกเขาว่า พี่วันดาวจากแก๊งนมอัดเม็ดให้มาเก็บตังค่า คริสตัล ซิลเวอร์ถูกไหมเม็ดละ2,000 5เม็ด
ใช่ครับ
ที่แก๊ง UF
ชื่อแกงไม่เต็มครับวันดาวนมอัดเม็ดบายโครงการหลวงครับ
ใช่
วันดาวนมอัดเม็ดบายโครงการหลวง
ใช่ครับ แล้วก็บอกว่าพี่ชื่อนะชื่อคนนี้เลย
โอเคค่ะ เขาจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะหมายถึงว่า
เอางี้ถ้าคุณจะไปเอาเนี่ยคุณโทรมาถ้าคุณเจอเขาแล้วคุณโทรมาได้ไหม
เบอร์อะไรคะ
นั่นไงโทรมาละ นี่คุณรู้เบอร์ผมได้ไงเนี่ย
พี่มารับหน่อยเอาละ
โอเคลองรอแล้วเลยเดี๋ยวพี่ไป
ถ้าไปเอาตอนนี้แล้วไปพร้อมกันเลยไม่ได้เหรอคะ
ไม่คุณก็ save เบอร์ผมไว้ไงถ้าคุณจะไปเอาอะคุณก็โทรมา
เบอร์อะไรคะ
7
72746ครับ
ครับผมใช่
นะครับนะครับ
อ๋อ ต้องโทรหาพี
เบอร์ ใช่ค่รับ กดมาแล้วครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไป landing ร่มก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
เพราะผมกำลังจะเป็นนักบินไง
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ ฮะ
สนใจบินกับผมไหมครับ
ไม่สนใจค่ะเอาเลย
เอ้าทำไมตัดบทกันนะ
อันนี้คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ จะได้บอกพวกลูกน้องที่ต้องไปจ่ายเงินถูกครับ
ชื่อกัปตันค่ะ
โอเคครับกัปตันนะครับ
โอเคค่ะ
นี่หัวเรือครับหัวเรือฟังไว้นี่หัวเรือข้างล่างก่อนนะหัวเรือ
หัวเรือ
ใช่
แต่ระวังนะครับตอนไปเก็บตังค์ก็ต้องไปคุยกับพวกแบบพวกหัวเรือนะครับแบบจะ
อ่า
ถ้าหางเครื่องมันจะขับไม่ค่อยได้ครับมันต้องแบบขับพวกหัวเรือครับ
ใช่ ถูก ถูก ถูก
ถ้าเป็นกัปตันต้องยืนหัวเรือครับ
ถูก
หางเครื่องนี่เรือไม่แล่นนะบอกก่อน
ได้ค่ะได้ได้ได้
ถูก
โอเค
กับปะตั้น
โอเคครับ
แล้วเกิดจะไปเอาตังค์ก็โทรไปหาคุณเลยใช่ปะ
กับกะปะหมอกหมอก
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะโอเค
แต่เบอร์ผมไม่อนุญาตให้แจกจ่ายคนอื่นนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผม ไปครับคุณหวัง
ไป
เราไปดีกว่าครับ
ว่องครับว่องครับผมชื่อว่อง
วองวองวอง
<laughs> ไอ้เหี้ยจำชื่อกูไม่ได้เลยไอ้สัตว์แป๊บเดียวเอง
อืม
นี่แหละคนรวยนี่แหละต้องคนนี้
จริง
ขับเปอร์อะมี400อันอะ
จริง400อ่ะ ตีทั้งแก๊งอ่ะตีทั้งแก๊งอ่ะอันเนี้ย
ใช่ แต่คิตันโกที่หายากสุดแต่ได้มาละ10อันเอ้ยได้มา10 10อัน